อืม
แล้วก็ทำการผัดต่อ ให้มันเข้ากัน
อืม โอ้โห
เกรียมนิดนึงนะครับท่านผู้ชมต้องเกรียมๆไม่ไหม้อย่างนี้ฮะถึงจะอร่อยถึงจะหอม
นั่น
ถ้าเกิดไม่ไหม้อย่างนี้ก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ต้องไม่ไหม้อย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็ใส่ในชามก่อนนะครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะทำการชิมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ในตอนท้ายนะครับ
อือหือ
เดี๋ยวดูตอนต่อไป